ถ้านึกถึงร้านข้าวแกงอร่อยๆร้านนี้จะเป็นอันดับต้นๆที่ผมนึกถึงเลยครับ เป็นร้านข้าวแกงไทยมีอาหารให้เลือกหลากหลายรสชาติถูกปากใช้ของดีมีคุณภาพ
ที่ รส และ
และที่สำคัญราคาไม่สูงจนเกินไป
รา
ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงร้านข้าวแกงในตลาดนางเลิ้ง วันนี้ผมมาถึงร้าน สิบโมงนิดๆ คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยได้มีโอกาสนั่งกินในร้านครับ กับข้าวบางอย่างก็ยังออกมาไม่หมดนะครับ วันนี้ผมสั่งมาเป็นไข่พะโล้ ถ้วยนี้จะได้ไข่มา สองลูก หมูสามชั้นชิ้นใหญ่ๆอีกหนึ่งชิ้น
หมู
และเต้าหู้เหลี่ยมอีกประมาณ สี่ห้า ชิ้น ไข่พะโล้ต้องดำแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ดำผมว่ามันต้มไม่ถึงเครื่อง เขาใช้ไข่เป็ดต้ม เลยได้ไข่แดงใหญ่ๆแบบนี้เลย ตัวน้ำพะโล้ของเจ้านี้รสชาติหวานนำเค็มตาม
รส
จะหวานกลมกล่อมนะครับ ไม่หวานจนเลี่ยนนะ หอมกลิ่นเครื่องพะโล้และรากผักชี ตัวหมูสามชั้นต้มมาคือเปื่อยกำลังดี ตรงเนื้อหมูไม่นิ่มจนเละ ส่วนตรงหนังหมูเนี่ยกัดแล้วยังหยุ่นๆเด้งๆอยู่เลย สำหรับพะโล้ถ้วยนี้ให้แปดเต็มสิบนะครับ
ผม
อร่อยเลยสั่งได้ครับ มาต่อที่แกงเขียวหวานเนื้อ ตัวเนื้อชิ้นใหญ่ๆหนาๆได้มาหลายชิ้นอยู่นะครับ ตัวแกงเคี่ยวกะทิจนแตกมันเลย หน้าตาดูน่ากินมากๆเลยครับ สำหรับใครที่ชอบกินแกงเขียวหวานสูตรโบราณ เครื่องแกงเข้มข้น ผมแนะนำให้มาลองร้านนี้ ผมติดใจร้านนี้จากแกงเขียวหวานนี้เลยครับ หอมเครื่องแกงมากๆ รสชาติเผ็ดเค็มหวานกลมกล่อม ตัวเนื้อ